ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ชายทะเลหาดหน้าด่านนะฮะ กลุ่มประมงชายฝั่งกำลังนำ ซังเชือกนะครับที่ทำสำเร็จไว้แล้ว จะนำลงไปวางบริเวณ เนี่ยแถบนี้ฮะนะด้านหลังก็จะมีเรือ ไปแล้วนะฮะ นะครับ คือทำเป็นปะการังเทียมนะครับเพื่อให้ ปลาได้เข้ามาอยู่นะครับ มีกลุ่มประมงมีทั้ง น้องๆนะครับมีทั้งน้องๆ มีทั้งลุงๆก็น้าๆนะฮะมาช่วยกัน นะครับ ในการเคลื่อนย้ายซังเชือกที่ทำสำเร็จไปแล้วนะครับ ใส่ในเรือ นะครับแล้วก็ปาไปวางตามจุดที่เราต้องการนะครับในทะเลเพื่อเป็น ปะการังเทียมเป็นบ้านปลานะฮะก็เดี๋ยวเราไปติดตามกันดูในทะเลนะฮะเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านออกไปนะครับ ก็ ติดตาม ได้เลยนะครับ
3 ตัว 2 ตัวเรามีหมดนะครับดูเอาครับ
ครับ
เอาใต้ตอนว่าง นี่เลยนั่นน่ะ นี่ดอกไม้ทะเลก็ติดในหัว สังเกตนี่ดอกไม้ทะเล
โอ้นั่นเต็มเม็ดเลย เนี่ยครับ ลูกปู มีปูกันนะ มีลูกปูด้วย ลูกปูวิ่งอยู่ นะลูกปูนั่นปลายนิ้ว โอเคโอเคครับ น้ำใสมากเลยครับวันนี้น้ำใสมากเลยครับ นี่ครับผลที่เราได้วางไว้รอบก่อนนะฮะ บริเวณหน้าอ่าวนะครับของหมู่ที่4ตำบลขนอมอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ก็นี่เป็นชาวบ้านนะครับนำเรือประมงชายฝั่งที่จับกลุ่มกันนะฮะนำเอาซังเชือกนะฮะแล้วมาวางกันในทะเลนะครับหน้าอ่าว ของเรานะครับ นี่ครับ
ห้อยมันเร็กเก้เลยเป็นพวง ห้อยมันเร็กเก้เลยเป็นพวงก็
แล้วก็ยังมีอยู่ในทะเลนะตรงนี้3 ลำในทะเลอีก3 ลำ โอ้ยน้ำถึงโทรศัพท์พอดีเลย น้องโบนัสครับ น้องไทม์
มาเรื่องลงล่าแล้ว มาลงลำนี้เลย